ชา
บูชา
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
อีกก็จะเป็นการกล่าวขอขมาพระแม่คงคานะครับ มัจจัง
พลุที่มาจุดกลางแม่น้ำเจ้าพระยานั้นจะเริ่มตอนนี้กำลังจุดที่พัทยาซึ่งพี่น้องประชาชนทั่วประเทศหลั่งไหลไปดูพลุนี้ที่พัทยา
ช่วงนี้นะครับเรายังเปิดโหวตให้กับทุกท่านนะครับได้ซื้อพวงมาลัยนะครับมาให้กับน้องๆหนูๆนะครับผู้เข้าประกวดหนูน้อยนพมาศนะครับ
ประกบเด็กไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวน้องจะ หน้าทิ่มลงไปนะครับ ขอให้ประกบ
หลังนะครับเพื่อที่จะเอาลงไปด้านล่างเวทีได้เลยนะครับ ท่านรับให้ท่านบันทึกคะแนนเลยนะครับ
ประกบเด็กไว้ครับ
ท่านยังสามารถซื้อมาลัยได้อยู่นะครับตอนนี้เรายังไม่ปิดโหวตนะครับ ส่วนของรางวัลของไทยสนั่นรักษ์นะครับท่านสามารถซื้อ
เจ้าหน้าที่บันทึกคะแนนแล้วนะคะเดี๋ยวเราแจ้งให้กับทุกท่านได้รับ
จับมือประกบเด็กไว้ด้วยนะครับ
นะครับท่านรับเรียบร้อยแล้วนะครับส่งให้เจ้าหน้าที่ทางด้านหลังนะครับเพื่อที่จะเอาลงไปด้านล่างเวทีได้เลยนะครับ
ผมอยากให้ท่านที่จะรับอะไรประกบเด็กไว้ด้วย ประกบเด็กไว้ด้วยนะครับ
เป็นการมอบรางวัลมาลัยรอบแรกนะคะสำหรับมาลัยนี้นะคะ
เชียร์ อีกหนึ่งครั้งนะครับในรอบแรกนะครับขอเชิญเลยนะครับ ขอเชิญหนูน้อยเลยนะครับและขอเชิญทางผู้ปกครองที่จะเชียร์ ได้จำหน่ายหมดไปแล้วแต่ เรานะครับขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งว่า ในเมื่อหนูน้อยนพมาศได้รับไปแล้วหนูน้อยนะครับ ขอเชิญเลยนะครับ
เชิญเจ้าหน้าที่นะครับทั้ง 18 ท่านนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับเราจะเปิดโหวตรอบที่1
ปีที่2ท่านประสาทนามเขียนทอง ลำดับต่อไปนะคะ